ครับมื้อนี้เป็นวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม 2565 ครับ บรรยากาศซื้อขายอยู่ตลาดงัวสี่แยกส้มป่อยก็ รู้สึกว่ามื้อนี้สิแน่น งัวแน่นคือเก่าครับแน่นพอๆกับวันศุกร์ เพราะว่ามื้อนี้ตลาดอยู่ยโสธรวันจันทร์สิบ่มีเด้อครับเด้อ งัวก็สิเข้าช่วงบ่ายเฮ็ดให้นายฮ้อยเพิ่นก็เลยเอางัวมาไว้ ขายอยู่บ้านส้มป่อยก่อนครับช่วงบ่ายเพิ่นก็สิไปต่ออยู่ทางยโสธรครับผม พี่น้องครับมื้อใดผู้ใดมีงัวก็เอามาฝากขายตอนเช้าเด้อครับเด้ออยู่ตลาดส้มป่อย วันจันทร์ครับช่วงบ่ายก็ค่อยไปต่ออยู่ยโสธร เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเปิดเบิ่งราคางัวของวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม 2565 สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผม
ฝากตัวแรกครับผม
แม่ลูกครับแม่ลูก
โคมแม่ลูกเนาะ
ครับ
โอ้เขายาวๆนี่พันธุ์ใดพี่
ไอ้ลูกพริกแดงครับลูกมันู
ล กตัวนี้ลูกพริกแดงบ่
แม่นครับ
โอ้งามเนาะพริกแดงเนาะแดงงามเลยครับพี่น้องเด้อ เปิดตัวแรกเลยครับ
แต่ตัวแม่ก็แสนกว่าหมดแล้ว จะลูกมันเป็นไหน30,000ครับ
แต่พอลูกหาย30,000เลยเนาะลูกพริกแดง ตระกูลพริกแดง SK 581นี่ รับประกันแดงงามครับ ตัวนี้ลูก30,000เนาะพี่เนาะ
แต่แม่มันเป็นไหน38
แต่แม่นี่หาย38โคมตัวนี้ก็ประมาณ68,000เนาะ
คนไหน68ครับต้น
68,000เนาะ
ครับผม
ราคาห้องนะพี่เนาะเดี๋ยวผมทายโครงสร้าง
บอกไอ้ผมห้อง73ครับ
73,000บ่ โอ้แม่ก็งามเด้แม่ทรงลูกงามดีเนาะพี่เนาะ
แม่ส่งดีครับ
ทรงดีแฮงแต่ว่าเป็นตัวผู้เนาะ
ครับผม
โอ้อะโหลประกาศดีละ
คนไหน68แล้วครับ
68,000บ่
คนไหน68ครับบ่ได้ขายครับ
อ๋อยังมาทันขายเนาะแต่พี่ห้องเท่าไหร่
ผมห้อง775ครับผมจะ 73
อย่างไร 75เนาะ แม่ง่วย ได้ลูกจักโตแล้วพี่
หัวลูกแรกครับนี่มันเป็นงัวเขาดอเสือเบิ่งกวางเขามัน
ลูกแรกบ่ เขาดอเนาะ
ครับผม
เขาดวดขึ้นเขาดวดเนาะ
เขาดวนเขาดวน
เขาดวน
แม่สดๆครับ
สดๆเลยเนาะ
แม่นครับ
ท้องว่างอยู่พี่
ว่างครับว่าง
ว่างเนาะ
ครับ
แข้งขาใดเนาะพี่เนาะรับประกันเนาะ
ได้หมดรับประกันทุกอย่าง
ตัวประกันทุกอย่างเลย สวยสวยสวยลูกพริกแดง SK 581พี่น้องงามแฮงเด้อ เป็นลูกตัวผู้ครับ โคมแม่ลูกลูกผู้ อยากได้ก็จังโทรมาเด้อครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมสิขอเบอร์อ้ายแล้วให้ น้ำล่างดีครับ สะดือดีนมซี
ประกันขาทก
ประกันขาทกถอนเนาะ เครื่องใดอยู่ครับหางโค้งหางดี หางยาวเด้อพี่น้องเด้อ เอาเปิดราคามายังพี่
เปิดห้อง75ครับ
ห้อง75จากใดเนาะแต่ว่าต่อรองกันได้ครับเป็นจังใดก็โทรมา
ครับ ครับแต่ตอนนี้เพิ่นให้68ครับ
โอ
ก็ขาย้กันทันได้
68ขายตามราคาเนาะพี่เนาะ
ครับแต่มองเอาผมจะเอา73น้ำเพิ่นมันกับต่อรองกันอยู่
อ๋อต่อรองกันอยู่เนาะ
2 รอบแล้วละ
สองรอบเนาะครับครับ ไปฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งเพื่ออยากได้นำกันนะ
ครับผม085
085 77
77 026
026
88ครับ
88งัวอยู่ไสพี่
อยู่ยังสนหน่อยครับ
ยังซุ่มหน่อยเนาะมื้อนี้มาจากโตมื้อนี้
มาซีครับ
4โต
ครับผม
อ๋ออยู่ข้างในก็มีเห็นบ่
แม่นครับ
อ๋อเดี๋ยวผมเบิ่งตัวข้างนอกก่อนแล้วเนาะ
ครับข้างนอกก่อน
เออเอาให้มาเด้อพี่เด้อมื้อนี้ในห้อยหยังครับผมในห้อยหยัง ในห้อยหยังครับผมซื้อใน
ห้อยเล่ครับห้อยเล่ครับผม
ห้อยเล่เนาะ ให้มาเด้อพี่เด้อมื้อนี้ครับ
ครับผมครับครับ
ให้มานํกันมื้อนี้ครับ
น้ำกันน้ำกันมา
SK581 เด้อพี่น้องเด้อลูกจะได้ก็เอาติดต่อเพิ่นมาโอ้ยอโหลดังแฮง
สีเจ็บๆเลยครับนี่
<laughs> สีแดงแห้งเลย ไปครับงามงามแม่งามเนาะแม่ส่งลูกดี
ครับครับ ครับผมแม่บอกที่ดีแห้งครับ
แม่บอกดีแห้ง
มาบอกได้จัดใส่รถบันผู้ซื้อไป
ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับลูกแรก
ท้องว่างเนาะครับเนาะ
ท้องว่างครับท้องว่าง
ได้กระสมได้เลยเนาะ
พร้อมสมครับ
จ้าจ้าจ้าให้มาเด้ออ้ายมื้อนี้ครับให้มาให้มาขอบคุณหลายๆครับ
ครับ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  ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็เข้ามาในสนามแล้วครับข้างในสนามแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งโคมแม่แดงๆนี่เด้อถามราคาให้ เท่าไหร่ล่ะพ่อ
ราคา36,000ครับ
ฮะ
36,000
อยากได้36,000บ่
แม่นครับ
อ๋อเป็นงัวหยังนี่พ่อ
ฮะ
งัวไทยไทย ไทยกลางบ้านเฮาบ่
แม่นครับ
ออกแดงๆนี่หือ
แม่นบ้านเฮานี่ล่ะ
บ้านเฮานี่บ่มันคือแดงๆสิมันใหญ่ๆจังซี่หือ
โลกมันจังได๋บ่
โอ้ยอะโหลดังแฮงอะโหล งัวผสมนะพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าหูจะเจอไปนั่งล่ำจังซี่มันอาจจะเป็นงัวสายพันธุ์ เอ้าผมบ่บอกเด้อพี่น้องเด้ออย่างมันผิด เปิดจะได้พ่อตัวนี้ เปิดไลฟ์ไปไหนตัวนี้ครับ
ก็ว่า
อยากได้เท่าไหร่
36,000
36,000เนาะ
ครับ
พี่น้องไทยแข้งขาให้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งพิจารณาเองครับผม แต่ว่า เพิ่นท้องว่างบ่พ่อ ท้องว่างบ่ในท้องนี่มีท้องบ่
ว่าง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 ครับ
มีลูกบ่ ท้องว่างอยู่บ่
ตัวนั้นขายแล้วครับ
ตัวนี้ท้องว่างเนาะ
ว่างครับ ห้อง36ครับ
36,000เพิ่นห้อง36,000
จะเอาบ่ครบหรอก
เอาสิลดให้อยู่เพิ่นว่าซั่น ไปเบิ่งเอาพี่กำลังเราได้อยู่เนาะ เพิ่นห้อง36,000โอ้แต่ว่ายาวงามดีเนาะเขาทายอยู่เนาะ แต่ว่าเป็นงัวแม่สาวเด้นี่งัวแม่สาวบ่พ่อ งัวลูกแรกบ่บ่มีลูกบ่ แม่สาวบ่
เจ้าของเพิ่นว่า สาวติ
เนี่ยไปซื้องัวมาอย่างไรจะว่าบุ้งว่างัวโอ้เปื้อนแน่นอนนึงนะพี่น้องแล้วไปล้างเอาเด้อคันอย่างใดก็36,000เครื่องดำนะพอเนาะ
ครับครับเครื่องดับ
พี่น้องผมขอไปถ่ายด้านหลังบ่ได้เด้อขออภัยนิดนึง
รับประกันทุกถอน
เอ้าคือนอนเหรอลูกเอ้ย
นอนเฉย
นมสีเอาดีอะไรเนี่ย
ครับครับ
ลุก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 ก่อนให้ถ่ายรูปก่อน แข้งขาดี 36,000บ่แพงพี่น้อง สูงประมาณ130ปลายกับ140เครื่องดำพี่น้องหางน้อยนึง หางน้อยนึงกกขาดีขายืนดีพี่น้อง ขายืนดีครับเปื้อนขี้น้อยนึงครับไปล้างเอาเด้อพี่น้องจะได้36,000เป็นราคาห้องนะพอเนาะ ราคาห้องต่อรองกันได้อยู่เนาะ
ครับต่อรองกันได้
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์ไปหมดที่นี่
095
095
495
495
2195
219ง้ออยู่ไสพ่อ
อยู่ศรีสะเกษเฮานี่ล่ะ
ศรีสะเกษเนาะ
ให้บึง
ให้บึงคุณพ่อยังครับ
สถาวรไกรแก้ว
สถาวรเนาะอยู่ไปบึงครับพี่น้องมักก็จังโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ ได้อยู่สูงมา100เกือบ140เอาคุณพ่อให้มาเด้อมานี่พ่อ
ครับ
ให้มาให้มาครับ
ครับ 4,500
งัวตัวนี้พ่อมันขายไปละ34,500ครับเพิ่นมาคู่ตัวนี้ล่ะ โอ้เห็นบ่
ตามธรรมดาราคามันก็หลายกว่านี้อยู่แต่ว่า
งัว 34,500เนาะพอขายแล้วเนาะพอเนาะ
ครับ แบ่งพี่น้อง
พี่น้องมันขายไปแล้วครับโอ้น้ำลังยาวหอด สะดือเลยครับโอ้ยาวหอดพื้นเลยเนาะ
ครับ
งัวตัวนี้งามขายเลยเนาะ34,500เนาะพอเนาะ
ครับครับ
มาแต่เช้าเลยครับต่อไปงัวคุณพ่อสนองเสียงรอเนาะจากยางชุมน้อยค่อนก้าหมู่2ครับ นอนไฟมาบ่พ่อเนี่ย
ฮะ
หลังเพิ่นนี่นอนไฟมาบ่
นอนไฟครับ
อ๋อเป็นตัวผู้เนาะ
เป็น
บ่เป็นหยังครับ
ดังยุ่ง
บ่เป็นหยัง ของคุณพ่อสนองเสียงรอ เป็นงัวตัวผู้นะพ่อเนาะ งัวบักเถิกเลยครับบ่เป็นหยังครับว่าแต่เซิงเป็นเนาะ
แมน
<laughs> เฮาจะเบิ่งหลังเพิ่นเด้อว่าแต่งัวแล้วเซิงเป็นไข่ดำเนาะพี่น้องเนาะไข่ดำหง
สูบยาเส้นกับบ่เด็ด
คุณเจ้าของเลยคุณ ของเราอยู่คุณครับคุณพ่อสนองเสียงรอผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลคอนกามอำเภอยางชุมน้อย เดี๋ยวผมสิถามราคาให้นะพี่น้องเด้อว่าแต่เรา เซิงเป็นนะ อย่าไปมองหลังเราเด้อพี่น้องเด้อนอนไฟเราว่าซั่น ก็แต่ว่างามอยู่เลยตัวนี้ งัวผูตัวนี้
เลิกหรือแม่
ได้ไหมได้ล่ะพ่อเอาสรุปเปิด
28,500
28,500ราคาห้องจากใดเนาะ
เพิ่นให้26
อ๋อตัวนี้26กันเนาะ
ผู้เว้าเป็นว่าล้านก็คนพุ่นละ
เออ <laughs> บ่ทันขายบ่ทันขายพอบ่ทันขาย 26,000
แต่ว่าบ่ทันขาย ได้เลยนั่นสิขายอยู่
ครับ ไป
ครับ
เอาง่ายๆเลยมื้อนี้เปิดเร็วๆเลยเอาฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงพ่อ0
ครับครับ 0810627579
คุณพ่อสนองเสียงรอเจ้าเดิมครับ
ครับ
แต่ว่าแผลนี่บ่มีผลหยังเนาะ
เจ้าเดิมเจ้าเดิม บ่
อ๋อเรางามอยู่เนาะ
งามอยู่รออยู่แต่ว่าผิดแต่มันนั่นล่ะ
งามอยู่บ่ คิดแต่ว่ามัน
กันบ่นั่นก็สิ
ราคาสิบ่แม่นตัวนี้เนาะ
แม่น
ราคาเท่าไหร่ก็20,000เท่าไหร่ก็จะได้
28,500ครับ
28,500เนาะ28,500โอเคให้มาเด้อพ่อเด้อมื้อนี้ครับครับ
ครับครับครับ
เอาพี่น้องเปิดโคมแม่ลูกเด้อ โคมแม่ลูกลูกแม่เนาะ ลูกแม่บ่พ่อโคมแม่ลูกลูกแม่เด้อ สีลูกเพิ่นสีออกจำปาเนาะ ลูกสีจำปาเนาะ ลูกตัวใดพ่อลูกบักใด
แต่ลูก48,000
เท่าไหร่ก็
48,000เนี่ย
48,000เนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นนี่ลูกบักใดพ่อหูบ่
หือ
ลูกบักสายพันธุ์ตัวใดมา
จังว่าเด้อครับผมก็ซื้อมาคือกัน
สมในบ้านบ่ อ๋อ48,000พี่น้อง โอ้ยอยู่ไกลอะโลเดี๋ยวมันฟังบ่ฮู้เรื่องเลยพี่น้องเด้อ48,000นะพ่อเนาะจากใดเนาะ
ครับผม
ผ่านอยู่ดอก แม่เราก็ให้ลูกงามอยู่เนาะแม่เนาะพ่อเนาะ48,000เด้อพี่น้องเด้อ เป็นลูกตัวเท่าใดล่ะ
ประมาณสามมั้ง
ลืมถามมาเนาะ
ประมาณสามตัวลูกที่สาม
ลูกที่3ตัวนี้เนาะท้องว่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
บ่
ท้องว่าง เอาคุณพ่อ เปิดราคาใหม่เบิ่งเท่าใดก่อน เปิดราคาเท่าใดก่อน
48,000
48,000เป็นราคาจากใดเนาะ
คืออยากต่อรองได้
ต่อรองกันได้บ่ เออต่อรองกันได้เนาะเอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์มาที่นี่
086
086
01
01
34
34
733 33
733คุณพ่ออยู่บ้านไหนครับ
อยู่อุทุมพร
อุทุมพรเนาะ
ครับผม
พวกพี่น้องเนาะให้ลูกงามอยู่ได้ล่ะแต่ว่าสีจำปานี่เพิ่น
ลูกออกบดๆนะ
บ่ฮู้ว่า สายพันธุ์หยังเนาะมาเนาะแต่ผมดูแล้วว่าผ่านตัวนี้ลูกแม่แม่ โคมแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อลูกแม่ลูกกันนะ มักกะจังโทรมาเด้อพี่น้องเด้องัวอยู่อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้เนาะราคาห้องเนาะ คุณพ่อ เอามาจากโตมื้อนี้ครับ
สามสี่โตครับขายหมด
จะขาย เมื่อแล้วบ่โอ
ขายไป้
เหลือโคมแม่ลูกนี่เนาะ
สามสี่ ครับผม
อ้าวให้มาให้มามื้อนี้ครับให้มานำกันเด้อนี่พ่อ เอามื้อนี้ครับมาเบิ่งสายเลือด 100% นะครับเด้อ
เออ
สายเลือดรอดงัวไทยบ้านเฮาครับ
24,500แม่ลูก
24,500โคมแม่ลูกเนาะ
ก็แม่ลูกครับ
งัวไทยบ้านเด้องัวไทยบ้านเฮาครับพี่น้อง อ่ะงามเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เราให้ลูกงามอยู่เนาะ
อืม
แม่น้อยแต่ให้ลูก
ลูกให้ลูกงามอยู่
งามอยู่ลูกซ้ำแม่เลยเนาะ
ลูกซ้ำแม่
ลูกซ้ำแม่ล่ะ เออให้ลูกตัวที่สองอ่ะที่นี่
เออตัวที่สองเหรอ
ตัวที่สองเออเราให้ลูกงามอยู่ได้นี่
อืม
ลูกเราคือสิผสมในบ้านเนาะผสมในฝูงกันบ่
ผสมที่บ้านละ
ผสมในฝูงเนาะ
เออ
เออคือสิแม่นในฝูงกันว่ะ ให้ลูกงามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ดูขาเราอะขาใหญ่นะ <laughs> เออ เอามากันจังโทรมาเด้อพี่น้องเด้อไทยกี่บ้านเฮา ลูกผูเนาะพ่อเนาะ
ลูกผู้ลูกผู้
ลูกผูลูกผูเอาราคาเท่าไหร่ก่อน
24,500
อยากได้24,500เนาะ
เออ
เป็นราคาจากห้องอยากได้
อยากได้อยากได้
แต่สิขายขายถือก็นี่ลดลงมาให้เนาะ
คือ ต่อได้ต่อได้คุยได้
<laughs> ต่อได้ อ่ะคุณพ่อฝากเบอร์มาที่นี่
087
087
538
538
7756
7756
โอเค
อยู่บ้านไหนครับพ่อ
วังหินวังหินหินนุ่นสาย
โอ้นมก็มีพี่น้องนมสีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันติดเล่มาเนี่ย
เออ
นั่นเห็นบ่เล่มันเล่ไทยบ้านเนาะ
อืม
เออว่าสังเกตไงงัวเล่มันสีตาแดงๆขนตาแดงๆหรอกเบิ่งง่ายตัว เนี่ย งัวเล่ เล่กีกเนาะพ่อเนาะให้มาเด้อพ่อเด้องัวไทยกีก ของคุณพ่ออยู่วังหิน ต้นเมื่อกี้ครับ กับไอ้ไทกี้เมื่อกี้ ตัวนี้เปิดไลฟ์มาได้พ่อ
26,500
20,000เท่าไหร่ก็
6,500
26,500นี่ก็สิเล่อีกมั้งนี่
เออเออเล่
เล่มาอีกแล้วนี่ ผสมเล่งัว งัวไทยบ้านแต่ว่าผสมเล่มาเด้อ กี้เล่บ่เพิ่นกี้เล่บ่นี่ไหน
จี้เล่จี้เล่
บ่แม่นเล่มันเนาะกี้เล่ <laughs> โอ้เบิ่งยายพี่น้องหลังแล้วสิเป็นกระดานเลยเนาะเป็นเรียบงัวเล่เนี่ย 24,500นะพอเนาะ
อืม
แม่ท้องว่างบ่
ท้องว่าง
ท้องว่างเนาะคือสิเป็นงัวแม่สาวที่นี่
แม่สาว
ลำนางแล้วก็ได้อยู่พี่น้องเด้อ เออเรา จะตื่นสนามเนี่ยเนาะบ่เคยเข้าสนามเนาะ
บ่
เออ
ธรรมดา
ครับผม พี่น้อง คือสิท้องว่างไอ้คือสิเป็นสัตว์แล้วเนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่ทันมีลูกเนาะ
บ่
เออมาก็ยังโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเบอร์เมื่อกี้ครับผมงัวอยู่วังหินครับ คุณพ่อให้มาเด้อวันนี้ขอบคุณหลายๆครับตาแดงๆอย่างเลกี้เพิ่น พี่ตัวนี้งัวตัวนี้แม่นี่
ครับ35,000ครับ
35,000เนาะ
ครับสาวความสม
แม่สาวพร้อมสมเนาะ
จบงามเบิ่งเอา
โอ้ท่ายืนได้พี่น้องเด้อ
งามงาม
เออพับดีพี่น้องแข้งขาได้ สูงมาร้อยเท่าใดพี่เดี๋ยวว่านํบ่
140บวกได้
140บวกบ่ เออ140บวกเนาะ
ผมท่านไหนว่าแต่ว่า140แค่
งามดีพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันย้อนแสง ย้อนแสงยางมานี่ก่อน เครื่องดำเนาะพี่เนาะ มวยแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ งามดีงามน้อมซีครับนำดังดี
สาวความสม 35,000ครับ
35,000เนาะ เป็นราคาห้องเนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านเบอร์
093
093
576
576
6383ครับ
6383
ครับ
งัวอยู่บ้านใดยังซุ่มหน่อยเนาะไม่ตัวไอ้มานี่
ครับ
เอามาจากตัวมานี่
วันนี้เอามาแม่ลูก
ขายไปละ
แม่ลูก30,000กว่าๆน่ะเป็นจูงขายอยู่ครับ
โอ้ ให้มานำกันเด้อมื้อนี้ครับผมมานำกัน ไปเปิดโคมแม่ลูกเด้อตัวนี้ครับ ลูกผู้เนาะพ่อเนาะ
เออลูก
แม่เราอยู่หันเนาะ
นั่นล่ะพวกได้ลูกตัวเดียว
ลูกคู่กันเนาะ
เออ
พี่น้องผมสิบ่ยางไปเด้อมันเปอะมันเจอแห้งมัน ตกลม ลูก โคตรแม่ลูกลูกผู้เนาะพ่อเนาะ เปิดเท่าไหร่ล่ะพ่อ
อยาก49,000
อยากได้49,000ป่ะ
ค่าเปิด
เนาะ49,000เนาะตัวนี้นี่ลูกเนาะ
นี่แม่
อยากได้49,000เนาะแม่เรานี่คือจะขึ้นแล้วมั้งหรือไงนี่
มันขึ้นแล้วล่ะ
ฮะ
ขึ้นแล้วหาว่าท่านได้เซิง
ขึ้นแล้วบ่ทันเซิงเนาะ
เออ
แต่ว่า ยังบ่ทันได้เซิงเนาะบ่ทันขึ้นเนาะ
ปลอดภัยหมดแข้งขาบ่มีปัญหา
ทุกอย่างเนาะรับประกันทุกอย่างเนาะ
รับประกันหมด
ลูกเบอร์ใดนี่
ลูกว่าพริกแดง
พริกแดงเนาะ เออพี่น้องครับ ผมจะพยายามถ่ายโครงสร้างให้ลึกๆมองภาพกว้างๆนะพี่น้องเด้อเพราะว่ามัน อ้าวฝากเบอร์โทรศัพท์มาที่นี่พ่อ
098
098
424
424
5961
5961งัว
ครับ
อยู่
อุทุมพรเฮานี่ล่ะ
อุทุมพรบ้านเฮาเนาะเคยไปถ่ายพอเรื่อยๆอยู่ได้ขายเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
ขายอยู่เรื่อย
เออ
นี่แม่นี่35,000
ตัวไหน
นี่แม่เดียว
แม่เดียวเนี่ยบ่35,000บ่
ได้ลูกหนึ่งแล้ว
ในท้องว่างบ่พอตัวนี้
ท้องว่างท้องว่าง
35,000นะพอเนาะ เป็นงัวไทยบ้านเฮาบ่พอนี่
งัวพื้นบ้านเลยละ
งัวไทยกลางเนาะ
เอองัวไทยกลางงัวบราห์มันกลาง
ไทยกลาง บราห์มันกลาง สูงประมาณ130ปลายกับ140
130บวก
30บวก 35,000นะพอเนาะ
35,000ราคา
นมซีแข้งขาได้ครับน้ำรางดีเด้อพี่น้องเด้อ จะได้กันโทรมา เครื่องดำเด้อพี่น้อง งัวเราอยู่อุทุมพรครับ ผมมาถ่ายเราประจำ
เศร้าเลยก็ 700
ไล่ไปไหนละพ่อนี่ ซื้อไปนี่
ขาย 24,000
ขายแล้วบ่ 24,900 โอ้ 24,900 ไปแล้วครับ โคมแม่ลูก ลูกเล่ แม่เล่ ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่อะไรไปไหนพี่ 45,000เนาะ 45,000 แล้วแม่นี่แหละพี่
ตัวนี้ 26
ตัวนี้ 26,000บ่ 26,000 แม่พุ่นล่ะ
แม่พุ่น 34
34,000เนาะ เออ อยากมีแป้วหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อ 34,000 เพราะว่าน้อยเพิ่นหิวข้าว เพิ่นก็นั่งจ้องลองกันอยู่นี่ล่ะ กินข้าวกันอยู่นี่แหละครับ บังคลามมาอีกแล้วเว้ย บังคลาม เออ อ่ะ ไป อ้าว ใส่ของพ่อตัวใด พ่อตัวนี้บ่
นี่ตัวนี้ ตัว 26 นี่
26 นี่บ่ เอาดึง ดึงออกมา
ของหมอนี่
นี่ 31 ครับ
ตัวนี้ 31 เนาะ สีจำปาเนาะ เออ โอ้ ของพ่อ 26,000 นะพ่อเนาะ เพิ่นเอามานำกันสามคนแล้วก็สี่โต นั่งรวมกันนี่แหละครับพี่น้องเด้อ โอ้ย แดดออกแล้วบ่ที่นี่เด้อ <laughs> แดดออก มาคุณพ่อเอาเบอร์โทรศัพท์เบิ่ง
พี่หมอนั่นท่านจะมีบ่
มาคุณพี่เอา
0081 ครับผม
081
260
260
4878 ครับผม
4878 งัวอยู่ข้างๆสนามเด้อพี่น้องเด้อ มันฮ้อนมื้อนี้ ต้องขอฟ้าวถ่ายนิดนึง เออ พี่น้องมักก็จั่งโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
พ่อเขามาเอา
ฝากเขามาเอาเด้อ <laughs> โอ้ย แดดฮ้อนแฮงมื้อนี้ เออ เอา ให้มานำกันครับมื้อนี้ครับ พี่น้องครับ เปิดโคมแม่ลูกอยู่ข้างสนามทิศตะวันตกเด้อพี่น้องเด้อ โคมแม่ลูก แม่ลูก ลูกแม่เนาะพ่อเนาะ โอ้ แดงงามเลยพี่น้อง หลบเข้ามาในใต้ต้นยูคาเนี่ยมันฮ้อน <laughs> กลางสนามเมื่อกี้ โคมแม่ลูก ลูกแม่ ลูกติดโบด แม่ติดโบด ขาโบด แม่นี่น่าจะเป็นงัวไทย เดี๋ยวเด้อเบิ่งดีๆก่อนเบิ่งหน้ามันก่อน พ่อ แม่เรานี่
เมื่อแล้ว
บ้ามันผสมบ่หรือไง
แม่นครับแม่น
ลูกกระทบเนาะ เป็นแม่เป็นหัวลูกกระทบจับได้ก็ใบได้ครับผมลูกกระทบหูกระทบครับ เชื่องๆจับได้ใบได้พี่น้องครับขาโบน้ำรางดีนมใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นมซีน้ำรางได้ <coughs> หางยาวครับ เครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อเครื่องดำ เครื่องดำ อ่างใหญ่อ่างลึกครับ แอน หูดำครับ อุ้ยอุ้ย ปล่อยก่อนครับ อ่างลึกครับพี่น้องเด้ออ่างลึก ปึ๊บปึ๊บ โอ้ตำเป็นสะเลยไว้ตัวนั้น ไปแล้วครับน้อยผากลางซื้อไปแล้ว คุณพ่อเปิดร้านไปไหนตัวนี้ครับ 65,000เนาะ โอ้แม่ลูกเด้อพี่น้องมากกะจังโทรมาครับ65,000เดี๋ยวเสียขอเบอร์โทรศัพท์ให้ เชื่องเชื่องหูดำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวลูกกระทบหูดำลูกเพิ่นนี่ลูกบักใดพ่อหูบ่
ครับโต
สมโตบ่ คมโตบ่ หูยาวเนาะ หูเด็พันแม่ หูถอดแม่มาหูยาวๆครับ แข้งขาได้ขาใหญ่แม่เพิ่นเอามาที่นี่ฝากเบอร์เด้อ มีบ่ล่ะ
0 062
062
402
402
9104
9104งัวอยู่บ้านไหนคุณพ่อ
อยู่โนนนารายณ์
โนนารายจังหวัด
สุรินทร์
สุรินทร์เนาะ เอามาจากแม่มื้อนี้
เอามาสอง
โคมเดียวนี่บ่ แม่นบ่ตัวนี้
แม่นตัวนี้หางดอกแต่ไม่ขายมันดอก
นะ หางดอกบ่ เอาตัวนี้โคมต่อไปเด้องัวเมื่อกี้เพิ่นมานำกันครับ ลูกเพิ่นเพิ่งนอนตื่น สีจำปานี่ แต่ว่าพอเราบอกว่าแม่เรา อยากดอกหน่อยนึงนะพี่น้องเด้ออยากดอกแต่ว่าเราส่งลูกงามอยู่ ส่งลูกงามอยู่ครับ ส่งลูกสวย เครื่องแดงพี่น้องครับ เครื่องแดงก็หางมันออกดอกหน่อยนึงแต่ว่าลูกบ่สอดเนาะ ลูกบ่สอดเนาะ
บ่
โคมตัวนี้เปิดตัวใดพอ
60,000
60,000เนาะ
แม่น
เออแต่ว่าถ้าให้ลูกงามอยู่เลยเนาะ ลูกให้งามอยู่แต่ว่าสีแดงๆให้งามสีจำปานะ
สีจำปา
โคมในบ้านบ่ พอพันธุ์ในบ้านบ่
68ได้นี่
บ่แม่นไอ้พอพันธุ์68บ่แต่ว่าพอพันธุ์นี่ผสมโซนในบ้านบ่โคมโตในบ้านบ่
บ่อันนี้ลูกมันนี่68
เฉพาะรุ่นนี่
KF68
อ๋อ ลูกเพิ่นนี่บักเค68ครับพี่น้อง สีจำปางามงามงาม ผ่านตัวแม่
ของเจ้าละตัวครับ
อึบดีจับได้ใบได้ครับถึงเครื่อง ลูกเป็นเค68ครับ แม่ละหายงามลูกงามอยู่ครับพี่น้องแม่ละหางดอกหน่อยหนึ่งเด้อ เป็นงัวไทยใหญ่บ้านเฮาครับ วัวไทยใหญ่บ้านเรา ดูแข้งขาท่ายื่นครับได้ ขาโบด แม่เพิ่นทำบตีแต่ว่าเพิ่นหางดอกหน่อยหนึงนี่ครับ คักแล้วคู่นี้ เออง่วงอยู่โนนอะไรครับ กับตัวเมื่อกี้ กับตัวเมื่อกี้ เอา ครับผมเห็นยังผมก็ไทยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หกหกตัวใดก็พอ
หกเต็ม
หกเต็มเนาะราคาห้องยังต่อรองกันไหนอยู่นะพอเนาะ
ครับครับครับ
เออเอาฝากเบอร์อีกตอนนี้เบอร์0
062
062
402
402
9104
9104คุณพ่อยังครับ
เทพครับ
คุณพ่อเทพเนาะอยู่อำเภอโนนอะไรครับมักกะจังโทรมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเอามาสองแม่ลูกตัวนั้นตัวใดก็คมตัวนั้น
65ครับ
65เออเอาพี่น้องครับมันหมาน้ำกันมื้อนี้ครับมันหมาน้ำกันมื้อนี้